สวัสดีค่ะพิมพ์นะคะ วันนี้พิมจะมา Empty Review นะคะ หรือว่ารีวิวผลิตภัณฑ์ที่ใช้หมดแล้ว เป็นแชมพูม่วงกับแชมพูน้ำเงินของ Schwarzkopf นะคะ ที่พิมพ์ใช้หมดทั้ง2อันแล้วก็เลยจะมารีวิว ก่อนอื่นใครเปิดเข้ามาเห็นผมของพิมพ์ก็จะงงว่าเอ๊ะผมก็ไม่ได้กัดสีแล้วก็ไม่ได้ทำออกโทนเทาโทนเขียวอะไรทำไมถึงมาใช้แชมพูม่วงแชมพูน้ำเงินนะคะ ต้องเท้าความก่อนว่าก่อนหน้านี้พิมพ์แบบก็ไม่ได้เคยกัดสีผมหรอกนะคะ แต่เคยทำไฮไลท์นะคะ ก็คือทำสี ทำไฮไลท์ผมนะคะ แล้วก็เราก็ทำสีไปด้วยอะไรเงี้ย แล้วเราก็อยากคงสภาพผมไม่ให้มันออกส้มออกแดงอะไรเงี้ย แล้วตรงไฮไลท์ก็อยากให้มันสีอยู่แบบคงทนสวยงามอะไรเงี้ย ก็เลย หาข้อมูลแล้วก็ลองซื้อแชมพูมาใช้ ซึ่งอันนี้ใช้ไปทีละขวดนะ ไม่ได้ใช้ด้วยกันนะคะ ตอนแรกก็คือใช้แชมพูน้ำเงินก่อนหมดขวดนี้นะคะ แล้วก็มีการทำสีเพิ่ม สีที่ทำอ่ะก็ไม่ได้กัดเหมือนเดิม ก็คือลงสีแบบออกโทนน้ำตาลแหละ ไม่อยากให้มันดูแบบผมออกแดงออกเหลืองอะไรเงี้ยค่ะ ก็พอใช้แชมพูน้ำเงินหมดนะ ก็มาใช้แชมพูม่วงต่อเลย เพราะว่าอยากรู้ว่ามันแบบจะเป็นยังไงนะคะ คลิปนี้ก็เลยจะมาทำรีวิวว่าทั้งสองอันนี้ใช้แล้วแบบเป็นยังไงค่ะ มาดูที่ขวดแรกที่พิมพ์ได้ใช้เลยนะคะ ก็คือแชมพูน้ำเงินตัวนี้นะคะ สาเหตุที่ซื้อมาก็เพราะว่าไปทำสีเนาะ แล้วก็ทำไฮไลท์ด้วย แล้วไม่อยากให้ผมสีออกส้ม ถ้าอยากรักษาสีผมนะคะ แล้วก็ไม่อยากให้ผมออกแบบไปทางส้มเราก็ควรจะใช้แชมพูน้ำเงินนะคะ เพื่อที่จะ maintain สีผมด้วย แล้วก็ผมจะได้ไม่ออกไปแบบไปทางสีส้มเพราะเวลาที่เราทำสีผมมา ถ้าเราใช้แชมพูธรรมดาที่ไม่ใช่แชมพูสำหรับผมทำสีนะ สีมันจะออกส้มออกเหลืองอะไรเงี้ยไปเรื่อย แล้วผมแบบมันจะสีมันจะ fade อะไรเงี้ย แล้วเราก็แบบไม่อยากให้ผมมันออกแบบนั้นเร็วก็เลยเลือกใช้แชมพูเฉพาะของมันนะคะ โดยแชมพูที่พิมพ์เลือกใช้เป็นยี่ห้อ Schwarzkopf นะคะ เพราะว่าราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็หาซื้อได้ง่ายนะคะ ตัวนี้ก็คือ SLS ฟรีด้วย คือฟองจะไม่เยอะนะคะ แบบต้องสระ2รอบอะค่ะ มันถึงจะรู้สึกสะอาด รอบแรกเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเป็นฟองเลยนะคะ เพราะว่ามันจะมีความมันบนหนังศีรษะเราเนาะ แล้วรอบ2อะถึงจะมีฟองนะคะ สระเสร็จแล้วผมก็ไม่ได้แห้งจนเกินไปนะ ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆเหมือนใช้แชมพูแบบที่ไม่มี SLS อะมันก็จะแบบไม่รู้สึกเอียดผมก็คือกลางๆ แต่ว่าไม่ได้นุ่มอะไรอย่างนั้นก็เรื่อยๆนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ แล้วก็หลังจากที่ใช้เนี่ย รู้สึกว่ามันทำให้ผมมีความส้มออกส้มช้าลงจริงๆ มันก็จะ maintain สีไฮไลท์ให้มันไม่ออกแบบเป็นโทนส้ม แล้วก็อาจจะออกแบบโทนเขียวๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ พอใช้แชมพูน้ำเงินหมดนะคะ ก็ได้ไปทำสีผม อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คราวนี้ก็ลงสีออกโทนที่มันแบบ โทนน้ำตาลแหละ แต่ว่าไม่อยากให้มันแบบออกเหลืองเร็ว ก็เลยมาใช้ แชมพูม่วงนะคะ ซึ่งตรงที่ไฮไลท์อ่ะมันก็ยาวลงมาเรื่อยๆใช่ไหมเราก็อยากให้มันแบบไม่ออกเหลืองๆอ่ะมัน Goodbye Yellow เนาะมันก็แบบว่าไม่ให้มันดูเหลืองก็เลยซื้อแชมพูม่วงมาใช้ ซึ่งตัวเนี้ยก็เป็นของ Schwarzkopf เหมือนกันนะคะ เป็น SLS Free เหมือนกัน ก็คือใช้แล้วฟองก็จะไม่ได้เยอะแยะมาก ต้องสระประมาณ 2 รอบถึงจะรู้สึกสะอาด หลังสระเสร็จความ feeling เดียวกันเลยนะคะ ก็คือมันจะแบบผมก็ไม่ได้แห้ง หรือว่าก็ไม่ได้เอียดอะแต่ว่าก็ไม่ได้นุ่มอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเรื่อยๆธรรมดา แล้วก็ต้องลงทรีทเมนต์ต่ออยู่ดีนะคะ ก็หลังจากที่ใช้แล้วก็รู้สึกว่าโอเค รู้สึกดีนะคะ ผมมันก็ดูเหลืองน้อยลงจริงๆ ตรงที่ไฮไลท์มันก็แบบดูแบบ maintain สีที่เราลงไว้อะได้นานกว่าการใช้แชมพูธรรมดาอย่างชัดเจนนะคะ ทั้ง2อันนี้ก็คือเป็นอันที่ใช้แล้วโอเค ประทับใจอยู่นะคะ เนื่องจากว่าราคาไม่แรงแล้วก็เป็นไปตามคำที่เขาแบบเคลมเนาะสำหรับคนที่ทำสีออกเทาอะไรเงี้ยเขาก็จะแนะนำให้ใช้แชมพูม่วงด้วยเนาะอะไรประมาณนี้มันก็คืออยู่ที่ร้านทำผมเขาแนะนำอะไรประมาณนี้ค่ะสำหรับใครที่ทำสีผมพิมก็ว่า2ตัวนี้เป็นทางเลือกที่ดีเพราะว่าราคามันไม่แรงแล้วก็แบบ ใช้ได้โอเคเลยนะคะ ทีนี้เวลาใช้นะคะ ข้อเสียของมันนะคือมันจะติดซอกเล็บนะคะ เวลาเราสระไปแล้วอะตามซอกเล็บของเราอะมันจะมีความแบบ คราบของแชมพูอะติดอยู่นะคะ แต่ก็ติดอยู่ไม่นานนะคะ วันถัดๆมาเราอาบน้ำล้างจานอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบออกแล้วนะคะ ไม่ได้อยู่นานขนาดนั้น แต่ว่าโอเคมันก็จะมี แล้วก็ในพื้นห้องน้ำเนี่ยหลังจากที่เราสระผมเสร็จ เราจะต้องแบบล้างเพราะมันจะมี นิดนึงอะไม่ได้เยอะมากพอมันเป็นฟองแล้วความม่วงความน้ำเงินมันก็จะเจือจางไปแหละ แต่เราก็แบบจะต้องล้างทำความสะอาดพื้นมากกว่าการใช้แชมพูทั่วไปธรรมดาค่ะ
ตอนที่ล้างผมความม่วงความน้ำเงินของแชมพูก็จะจางไป แต่ก็จะติดซอกเล็บนิดหน่อยแบบนี้ค่ะ
สรุปแล้วแชมพู2ตัวนี้นะคะ แชมพูม่วงแชมพูน้ำเงินของ Schwarzkopf นะคะ ก็ใช้แล้วพิมก็รู้สึกชอบนะคะ แล้วก็อยากจะแนะนำต่อสำหรับคนที่หาแชมพู maintain สีผม ไม่ว่าคุณจะทำสีออกโทนเขียวแล้วไม่อยากให้ผมแบบติดส้มก็ใช้แชมพูน้ำเงินเนาะทำผมสีออกแบบโทนเทาแล้วไม่อยากให้ผมแบบออกเหลืองเร็วก็ใช้แชมพูม่วงตัวนี้นะคะ มันก็ช่วย maintain แบบ สีผมได้ดีกว่าการใช้แชมพูทั่วไปจริงๆนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ คลิปนี้ no sponsor นะ แค่มารีวิวให้ดูเฉยๆว่าแบบว่าโอเคใช้แล้วมันแบบได้ผล maintain เส้นผม maintain สีผมได้ดีจริงๆนะคะ ก็เป็นหนึ่งทางเลือกเผื่อใครกำลังหารีวิวของยี่ห้อนี้ของแบรนด์นี้อยู่นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้พิมพ์ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ